เอาไปพี่เขานะ
ผลไม้ค่ะ แม่มีธุระอะไรเหรอคะจู่ๆถึงมาหาหนูถึงบ้าน
วันนี้แม่ว่างแม่ก็เลยพาน้องมาหาหนูซะหน่อย จุ ทำไมช่วงนี้ลูกดูผอมไปทำงานหนักเหรอลูก
พี่ซื้ออะไรให้ผมกินเนี่ย ไม่เห็นอร่อยเลย
พูดอย่างนี้กับพี่เขาได้ยังไง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ที่แม่มาวันนี้แม่มีเรื่องอยากจะมาบอกลูกน้องก็อายุขนาดนี้แล้ว แล้วก็คบกับแฟนมาก็2 ปีแล้วแม่ก็อยากให้โซ่ เขาได้แต่งงาน แต่แม่ อยากให้โซ่เขามีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง ลูกเป็นพี่ลูกควรช่วยเหลือน้องนะ ลูกว่าจริงไหม
แต่บ้านที่อยู่กันทุกวันนี้เพิ่งซื้อมาไม่กี่ปีเองนะคะ แล้วก็ยังผ่อนไม่หมดเลยด้วย
บ้านหลังเก่าอะมันเล็กไปอ่ะพี่ อยู่ด้วยกันหลายคนมันไม่สะดวก
แต่ตอนที่พี่อยู่ด้วยก็ยังอยู่ได้เลยนี่ มีตั้ง3ห้องนอนจะไม่สะดวกได้ยังไง
อีกอย่างอ่ะแฟนผมบอกแล้วไม่อยากอยู่บ้านหลังเดียวกับพ่อกับแม่
นี่หมายความว่าไงโซ่
เอานะ ยุคสมัยนี้ เขาก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวสูง แม่กับพ่ออยู่กัน2 คนได้ แม่ไปดูบ้านมาแล้วนะสวยมากเลย ราคา3 ล้านบาทลูกเป็นพี่ช่วยซื้อให้น้องหน่อยนะลูก
3 ล้าน
แม่รู้ ว่าราคามันสูง แต่ถ้าแม่มีแม่คงไม่มารบกวนจู้หรอกลูก
แม่ไม่มีแล้วแม่คิดว่าหนูจะมีเหรอคะ ปกติเวลาแม่ไปจ่ายตลาด ราคาแค่บาท2 บาทแม่ยังต่อราคาเขาเลย ตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราไม่มีบ้านอยู่ แต่พอน้องอยากได้บ้านแม่ก็จะซื้อให้เลยเหรอคะ
ยังไงก็ต้องซื้อ ไม่อย่างนั้นน้องก็ไม่ได้แต่ง
แต่หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะแม่
จุไม่มี แต่สืบมี แม่ขอยืมเงินแค่เนี้ยทำไมมันยากเย็นจริงๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแม่ขอยืมก็แล้วกันถ้าแม่มีแล้วแม่จะเอามาคืน
หนูไม่มีจริงๆค่ะแม่
ช่างเถอะครับแม่ พี่อ่ะไม่ใช่ไม่มีแต่พี่อ่ะเห็นแก่ตัว
พวกคุณน่ะพอได้แล้ว อะไรนะคุณ โซ่ ลืมไปแล้วเหรอว่าใครเป็นคนซื้อรถให้อ่ะ ก็พี่สาวนายเนี่ย ใช้เวลาเก็บเงินเป็นปีกว่าจะซื้อรถคันนี้ให้นายได้อะ แต่เล็กจนโตอ่ะพี่เขาเสียสละให้นาย นายไม่มีเงิน พี่สาวก็พร้อมให้ นายอยากได้อะไรอ่ะก็แค่เอ่ยปากขอ พี่สาวก็เต็มใจให้เสมอ พี่สาวอ่ะเสียสละทุกอย่างให้นาย และนายอ่ะเคยทำอะไรเพื่อพี่สาวบ้าง
แม่ครับ
จูเขาเป็นพี่สาวเขาจะช่วยน้องชายของเขาจะเป็นอะไรไป เลี้ยงเสียเข้าสุขจริงๆ ฉันไม่น่าเลี้ยงแกมันเลยเรื่องแค่นี้ทำเพื่อแม่ก็ไม่ได้
แม่ครับ ในเรื่องมันก็มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ผมอยากจะถามแม่สักอย่างครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทำอะไรเพื่อจุบ้าง ตั้งแต่ที่จุเข้ามหาลัยแม่เคยไปหาจุสักครั้งไหมครับ จุต้องทำงานส่งตัวเองเรียนจนจบไม่หนำซ้ำเนี่ยค่าเทอมของโซ่ จุก็ยังเป็นคนให้ ถึงจุเขาจะไม่ค่อยกลับบ้าน แต่เขาก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านนะครับ แล้วโซ่ล่ะวันๆกินกินนอนนอนไม่ทำอะไรไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลยครับแม่
โซ่เขาเป็นน้องจะไปเปรียบเทียบกับจูพี่สาวเขาได้ยังไง
เขาก็เป็นลูกแม่ทั้งสองคนนะครับ แต่แม่ลำเอียง ตั้งแต่ผมรู้จักจุมา ผมเห็นแม่เข้าข้างน้องมาโดยตลอด โดยไม่เคยสนใจจุเลย จุเขารู้ ว่าแม่รักลูกชายมากกว่า แต่จุเขาก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดและไม่เคยน้อยใจแม่เลยนะครับ จุเขาอยู่เบื้องหลังครอบครัวมาโดยตลอด แม่ไม่เห็นใจจุบ้างเหรอครับ แม่ลองคิดดูนะครับ ที่โซ่อยากได้บ้านหลังใหม่ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับแม่ เขาไม่อยากดูแลแม่ ไอ้คนที่มันไม่มีความรับผิดชอบในชีวิตตัวเองอะ ไม่รู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่ อยู่ไปก็ไร้ค่า แล้วแม่รู้ไหมครับ ว่าที่ลูกแม่เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะว่าแม่ตามใจเขามากเกินไป รักลูกไม่ถูกทาง แล้วสุดท้ายอ่ะ คนที่ต้องเสียใจก็คือแม่เองนะครับ คุณ ผมจะอยู่ข้างคุณเสมอนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่รัก และไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เงินอ่ะผมมี ผมให้คุณได้ แต่มันอยู่ที่คุณ ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร
เงินเนี้ย ฉันให้ใครไม่ได้หรอกค่ะ แต่เพื่อพวกเขา และตัวฉันเอง